สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอลครับ มาผมมาพอกับอนันต์โทษคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะครับผ้าพ่อแม่เอื้อไอ้น้อง ผู้อยากถึงว่าไปเลี้ยงหางว่าไปเลี้ยงครับเมื่อนี้มา นายนุฟาร์ม บ้านโคกเจริญ ตำบลหนองกรุงศรีอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องเห็นเราอยากได้เด้อครับเด้อ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาให้หรือพี่น้องอยากเบิ่งตัวจริงครับเมื่อนี้และคู่เลยคู่เลยโตครับ ราคาครับพี่น้อง เบาๆครับอยู่นี่ อ่ะครับเพื่อบ่เป็นการ เสียเวลาครับ พาพี่น้องไล่เบิ่งราคาทีละตัวครับ ครับสวัสดีครับเมนูครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมมือนี้มีเก้าเบอร์ครับ
ก็เบอร์ท่องจักตัวครับ
ครับ ท้องเจ็ดแม่ลูกสองครับผม
โอเคเอาพี่น้องครับไปเบิ่งเบอร์แรกทางไหนครับ
ครับท่านนี้ครับนี่เท่าบท
ไปเบิ่งพี่เนาะ
ครับผม
ครับพี่น้องครับมาเบิ่งเบอร์ที่หนึ่งครับเป็นง้วแม่ม่านแม่ทองครับ ยืนงามๆครับหนังหน้าหนาครับอ่าสีออกสีนวลๆเครื่องดำปื้อๆ
ครับผม ครับ
เป็นง้วติดบทเนาะ
ครับ
แม่นี่เปิดราคาอะไรเลยครับ
เบอร์นี้เปิดอ่ายี่สิบเจ็ดห้าร้อยครับท้อง เค เอฟ หกแปดหกเดือน
นี่พี่น้อง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
สูงร้อยสี่สิบบวกครับผม
สูงร้อยสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบเห็นแน่นอน
ครับ
เกินอยู่แล้วร้อยสี่สิบ
อ่าร้อยเคเอ่อทองกับ เค เอฟ หกแปด
หกแปดครับ
พูดนะหกเดือน
หกเดือนครับ
พูดนะพี่น้อง โอ้หนังหนังดีได้พี่น้องเด้อเป็นง้อหนังดี ย่างนี่ ขาบ่มีลากบ่มีหยังเนาะ
ครับ
ขอบตาขอบหูดำครับหนังหนาๆแบบนี้พี่น้อง อยากได้เป็นรุ่นเอา ลูกตัวใดครับพี่ทองนี่
ลูกตัวที่สองในท้องครับ
อืมโอ้น้ำล่างก็ย้อนโอนต้นอยู่เด้เนาะ
แม่นครับ
บรรทายก็ถือว่าลามดีเปิ้นขาก็ใหญ่ดอกพี่น้องอ่าเล็บก็บ่มี เล็บไดซี่ได้เพิ่งนมก็ถือว่าบ่มีติ่งเนาะ
เครื่องกระดำดีครับผมแม่นครับ
อืมเครื่องก็ดำดี ท่านพี่น้องเห็นแล้วเด้อครับเด้อเห็นแล้วมัก มักแล้วล่ะว่าซั่นต่อเอาอีก
ต่อเอาอีกครับ
พุ่นน่ะ ถึงแล้วยังต่อได้อีก
ครับส่งฟรีทั่วภาคอีสานเก็บเงินปลายทาง
นี่
ไม่ต้องมัดจำครับผม
โอ้มองดีอยู่มองนี้ครับพี่น้อง ต่อได้ส่งฟรีแล้วก็ บ่ต้องส่งเงินมามักจอกมาจำให้มันเสียเวลาเวลาปวดหัวแล้วก็ พุ่นเอาไว้ให้กันอยู่เฮียนเลยเงินเนาะ
ครับผม
อ่านี่ครับเบอร์ที่หนึ่งเนาะ
ครับผม
เบอร์ที่สองครับพี่น้องออกจะสี แดงแดงเรื่อยๆเนาะบ่ได้แดงเข้ม
ครับ ครับ
แต่ว่าขอบตาดำขอบหูดำหูจินจินทองอ่างอ่าง นมเห็นอยู่นี่ดีขากันน้อยๆเป็นงอกดูกหมูเนาะ
หัวดูหมูอ่างลึกใหญ่สูงร้อย
โอ้ เครื่องดำ
หอยบ่ร้อยเกือบร้อยหาอยู่บ่ ร้อย
ความสูงอ่ะ
ร้อยสี่หาบวกไปเอ้า
อ่าพี่น้องความสูงอยู่ร้อยสิบห้าเห็นเนาะ
ร้อยสี่หาเห็นแน่นอนครับ
ท้องจักเดือนก็พอได้ครับ
เจ็ดเดือนกับแดงใบเล่ครับ
โอ้ ทองเจ็ดเดือนกับแดงใบเล่
ครับ
ลูกในทองนี่ตัวใดครับ
บ่สองกับสามนี่แหละครับบางนี่ละ
ลูกตัวในทองบอตัวที่สองตัวที่สามราคาครับ
สามสิบเจ็ดห้าร้อยครับตัวนี้เปิดไว้
นี่พี่น้อง สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ครับหูเชื่องครับผม
มักกะต่อเอาเนาะ
ตัวเอาครับ
เครื่องดำดีเด้พี่น้องคนหางกับบ่ได้ใหญ่ปานใดดอกเนาะ
ครับผม
คนหางก็ถือว่าพอดีแต่นมนี่จางๆนม นมบ่มีติ่งนะครับเด้อหัว
ครับ
สีเต้างามๆเล็บนี่ก็บ่ บ่มีเล็บใดสีบ่มีเล็บใดงอนะเนาะ
ครับ
อ่างครับตัวนี้อ่างเลือกบรรทายก็ถือว่าหนาใช้ได้เนาะ
อ่างเลือกหูเชื่องแล้วก็
เออ
เป็นง่วหนาดีครับโบดดี
แม่น งัวหนาดีมองมองมองดีอีกมองนึงคือมันมองมันคุ้นนี่เด้อพี่น้องเนาะ
แม่นครับจับได้บายได้ครับ
เนี่ยครับมันคุ้นจังซี่มันก็มักเลยมันเขาจับง่ายบายง่าย นี่คือเบอร์ที่สองเด้อครับเด้อราคา
ครับผม สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยต่อรองได้ครับ
นี่ต่อรองเอาครับแม่ใหญ่ๆสิได้ไปกันรุ่นกันแค่เพศเนาะ
แมนครับ
ในทองเพิ่นจะให้ลูกได้ซ้ำใดก็ยังค่อยไปรุ่นกัน
ครับผม
เห็นแม่เพชรผูพี่น้อง เบอร์ที่สามครับ ยืนบักเพอเวอร์อย่างโก้เลย
ตัวนี้เป็นงัวสาวทองแรกนะครับ
สูง งัวสาวเลยบ่
ครับ
เป็นงัวสาวทองแรก กับพ่อใดครับทองจักเดือน
ตัวนี้ท้องช็อกโกแลตครับหกเดือน
ทองหกเดือนโอ้เครื่องหนึ่งตัวนี้กลายเครื่องเลยเนาะ
ไก่เครื่องอีกสามเดือนครับสามเดือนก้ลัวๆเนี่ย
โอ ทองกับช็อกโกแลตหกเดือนความสูงครับ
สูงบ่ร้อยสี่สิบห้าอยู่บ่ครับร้อยสี่สิบห้านี่ละ
สูงน่าจะ เห็นเห็นแท้ร้อยสิบห้าเนาะ
ร้อยสี่สิบห้าเพิ่นเคยเป็นลำปีตอนเป็นสาวด้วยครับ
อืม
หายเศร้าละละ
ลำตัวเงา
ลำตัวเงา
สีกะออกมีแดงแดงสีนวลๆแก้มเนาะ
สีนวลๆอ่าออกกระทบนิด
เรือออกนี่แหละพี่น้อง อืมหน้าก็ถือว่านุ่นตูนดีเด้เนาะ
ๆแมนครับ
หน้านุ่นตูนดีนี่ครับห้อยห้อยห้อยเป็นลำปีได้พี่น้องเด้อ
ครับแต่ว่าหนังนี่หลายคักปวด
เออนางน้ำลางมันตัวนี้เนาะ
แมนครับ
เปิ้นขาใหญ่นี่ครับตัวนี้เปิ้นขาใหญ่ เรียบดี เครื่องเครื่อง เครื่องอมอมมีแดงแดงดำดำแกมกันนะพี่น้องอม
ครับ ครับผม
นมก็ถือว่าดีค้นหางใส่ได้ครับ
ครับ
ค้นหางถือว่าอวบใส่ได้ความสูงก็ใส่ได้ได้พี่น้องไฟหางโอลัวราคาเท่าไหร่ก็ครับ
เศร้าเก้าครับสองหมื่นเก้า
แม่บักไงได้พี่น้องสองหมื่นเก้า
ครับสองหมื่นเก้าสาวทองแรกผมด้วยพี่น้องอย่าต่อหลาย
สาวท้องแรกซ้ำเลี้ยงกันแบบว่า
ครับ
ให้ลูกกันเงาๆเลยเนาะ
แมนครับ
นี่
ได้โครงสร้างพร้อมไหม
เออ ไม่ได้โครงสร้างดีแต่ว่าสีกะ บริแดงคักเด้อพี่น้อง
แมนครับ
ออกสีแกมๆนวลๆเนาะ
ครับ
แดงๆออกแกมนวลๆครับนี่
แต่ว่าแต่เนื้อหนังมันดีครับเอารถ
อืมข้อนี่ไม่ต้องห่วงเนาะ
แมนครับ
เลี้ยงข้อนี่ย่นคักแต่ก็ห้อยเป็นลำปี ก็เศร้าแล้วล่ะ
เขากับว่าถือว่าน่าเกลียดครับ
เออเออเล็บคอเอา บอมีตำหนิเนาะแม่นี่นี่คือเบอร์ที่สามครับ
ครับผม ครับผม
ต่อมาเบอร์ที่สี่ ตัวนี้ก็อ้างดีได้นี่ น่าจะพาลูกมาแล้วเนาะบนหนึ่งกับสองนี่แหละเนาะ
สองตัวครับลูกสามในท้องครับ
โอ้ตัวนี้ชัดเจนเลยเนาะ
ครับชัดเจนชัดเจนตัวนี้
ลูกที่สามไม่ทองท้องจักเดือนก็พอได้ครับ
ตัวนี้แปดเดือนครับโรเบิร์ตครับ
ท้องแปดเดือนกับเจ้าโรเบิร์ต
ครับ
ความสูงเพิ่นสูงหลายปานใด
ร้อยสี่สิบกว่า
เห็น
เห็นเนาะ
ครับ
ร้อยสี่สิบสามร้อยสี่สิบห้าไปจังซี่แหละ
นี่ เออเห็นเห็นครับร้อยสี่สิบขึ้นเห็น ราคาเขาเปิดร้านปานใดครับ
เศร้าเก้าครับ
เบอร์สี่เนาะ
ครับผม
สองหมื่นเก้าพัน
ครับผม
สูงนี่จังไดก็เห็นร้อยสี่สิบสามนี่เนาะ
แม่นครับ
ไล่ผมนี่มันร้อยสี่สิบห้าแล้วเด้พี่น้องนี่ ก็สูสีแล้วประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้ดึงแต่รับเม็ดครับพี่น้อง ร้อยสี่สามไปหาสี่ห้านี่ละ ไฟหางงามเล็บก็ถือว่าดีนม มีตุ่มขิงกันติปิหน่อยๆอยู่หันเนาะ
ครับผม
นั่นโอ้ยซ้ำบ่แม่นตุ่มละแต่แปะหน่อยๆนึง เล็บนี่นี่แหละครับพี่น้องจังพี่น้องเห็นเลยครับนี่ถือว่าดีเด้ครับเล็บนี่บ่ได้ บ่ได้เป๋บ่ได้ซี่บ่ได้งอเนาะ
ครับ
ส่วนน้ำล่างก็ย้อนอ่อนต้นดี ง้อก็นิสัยดีเด้เนาะ
ครับนิสัยดีครับ
อืม ลูกสามถือว่าหนังยังดีอยู่เด้เนาะ
แม่นครับ
หน้าแดงครับแต่ลำโตออกสีนวลๆแดงๆแกมกันเนาะ
ครับตัวนี้ได้กินน่องดูไว้ๆนี่ละเดือนหน้านี่ละนี่
โอ
แปด้เดือนแล้วเนาะ
ท้องแปดเดือน
ครับ
อ่าพี่น้องกะ ซื้อกันบ่ดนได้รุ่นเพศ รุ่นว่าเพิ่นใส่ลูกงามซ้ำใดก็ไปรุ่นเอาได้กินน้องพร้อมนี่ อ่านี่เด้อครับเด้อการย่างนี่ก็เออถือว่า เข้าท่าเนาะ
ครับ
หาบ่ลากบ่แก่
ครับ
นี่แหละพี่น้องเบิ่งเอาโลดเด้อ ครับพี่น้องครับมาเบิ่งเบอร์หาเด้อพี่น้องครับผู้มัก
ของแท้บัดนี้
เอ่อ ผู้มักงัวโค้งสร้างใหญ่ๆบ่สิเป็นคองเป็นแข้งเป็นขา เป็นบันท้ายเป็นเนื้อเป็นหนังครับแม่นี่ติดกระทบมาอยู่เด้เนาะว่าหูออกสียาวๆจักหน่อย
ตีเข้ามานิดๆแมนครับ
ได้โค้งสร้างได้ลูกเนาะ
ครับ
โค่นหางเนี่ยโอ้คักเด้พี่น้องตัวนี้
นี่ละงัวใหญ่แท้
พุ่นน่ะแม่มยางเฟี้ยนมน้ำนมน้ำเลยเนาะ
ครับ
อันเป็นท้อง เท่าไหร่ครับท้องจักเดือนจะพอได้
ตัวนี้ท้องห้าเดือนกับ ซี วาย หนึ่งสามสามครับ
พูดนะถ้ามีแต่พอจริงๆไปเลย
ครับ
ท้องหาเดือนกับซีไว้หนึ่งสามสามนี่ความสูงเพิ่นครับ
ร้อยสี่สิบห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนี่แหละ
เห็นเลย
ประมาณนี้แหละร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะ
เออเห็นเห็นมันพี่ได้ปานตาเขาเลยเนาะ
อ่า ครับ
เพียงตาผมพี่ประมาณบ่ถึงตาปานใด
ครับร้อยชนชนร้อยห้าสิบก็ว่าได้
สี่เจ็ด เอาร้อยสิบห้าบวกโลดเนาะ
เออร้อยสี่สิบห้าบวกนี่
อืม
มีแน่นอน
บัดนี้ บัดนี้ราคาเท่าไหร่ครับนี่เบอร์ห้า
สามสิบเจ็ดครับตัวนี้
เบอร์ห้าพี่น้องสามหมื่นเจ็ดพัน
ครับผม
โอ้พอดีตัวนี้ไปนี่คือสิคักแท้เนี่ย
นี่ละนางเอกเล่นละนี่
<laughs> เหลี่ยมก็ดีเนาะ
หู้พร้อม
เอ่อทองกับโอ้เบิ่งโพนได้อพี่น้องเบิ่งโพนเด้อ
ครับ
นมก็นี่น้อยหัดๆอยู่เด้เนาะ
ครับ
หน่อยเลี้ยวหนังกันแน่นๆพ่นเปี้ยเลยเพิ่นเบิ่งขา
เขาก็งามไม่รับหน้ารับตาดี ครับ
คอนี่ปานงัวสาวอ่ะ
แม่นครับ
หางนี่จุดินเนาะ
แม่นครับ
เบิ่งมันท้ายที่ละบางคนหางเนี่ยพี่น้อง ใหญ่อีหลีเด้บ่ได้ย่องเด้ครับ <laughs> เออขนหางใหญ่
ตัวใหญ่ครับ
มันท้ายลามดี เป็นตาลูกงามเนาะ
แม่นครับตัวนั้นลูกงาม
ถ้าเบิ่งเอาเนาะลูกสี่ใบหนึ่งสามสามเนาะ
แม่นครับ
สี่ใบหนึ่งสามนี่ก็แดงคักเด้ลูกเพิ่น ลูกตัวที่เท่าไหร่ก็
ลูกตัวที่
ในท้อง
สามนี่ละเนาะ
อ่าอ่า
เบิ่งเขาเพิ่นให้เกียรติเขาเพิ่นจักหน่อย <laughs> แต่ว่าเขาสองบัก
อยู่ประมาณนี้เนาะ อืม อืมลูกตัวน่าจะลูกตัวสามเนาะ
แม่นครับ ถ้าว่าก็สดสดสดดีดี
น่า เพิ่นโบดหลายเด้อตัวนี้เนาะ
แม่น
เอาย่างเบิ่งครับบัดนี้
สดดีครับ
นี่ครับย่างเบิ่งเด้อครับเด้อนั่นเอาบ่ลากบ่แก่ดอกขาน่ะ
หัวหน้า
นี่ครับตามพี่น้องเห็นนี่แหละครับ
ว่าไง
มากะโทรมาต่อเอาโลด ตัวนี้มันหนังหนาใหญ่หนาอีหลีเนาะ
หนาครับ
หนาหนาหนาเอาครับนี่เบอร์ที่หารบ่
เบอร์ที่ห้าครับ
ครับบัดนี้ก็สิไปเบิ่งเบอร์ที่หกเนาะ เบอร์ที่
หก
หกเนาะ
ครับผม
เบอร์ที่หกนี่
ทองหกเดือนกับช็อกโกแลต
ท้องหกเดือนกับช็อกโกแลต
ครับ
ความสูงครับ
ชนร้อยสี่ครับประมาณร้อยสี่สิบ
เออวางละสีเครื่องอมเนาะ
ครับเครื่องอม
ราคาเปิดได้รายนี้ครับ
ยี่สิบหกห้าร้อยครับ
สองหมื่นหกพันห้าร้อย
ตัวนี้ประกันลูกสวยเลยนี่ตัว
โอ้เห็นลูกเพิ่นแล้วบ่
เห็นแล้วครับ
ลูกให้ลูกยางงามติ
แมนครับ
ลูกใดล่ะครับในท้องนี่
ลูกสามครับในทอง
ก็ถือว่า
ยังยังไปต่อได้อีกแมนครับพอดีพอดีงัว
บ่ท่านเฒ่าปานใดดอกเนาะ อืมลูกสามนี่พุ่นน่ะอู้ เขาเพิ่นนั่นซีๆเนาะ
สีออกข้างข้าง
หมู่เขาจังซี่ได้แหละลูกงาม
แมนครับ
<laughs> พี่น้องหมู่เขาซีๆเขาเป๊ะๆเขางุ่มๆนี่ครับ
จังสิเราลูกงาม
มันสีมักให้ลูกดีดีนี่ พุ่นน่ะยืนเล็บนี่ก็ถือว่า ดีเด้นี่พ่นเฒ่าแล้วครับคันเล็บเฒ่าตรงเล็บห่างๆ
ครับ แมนครับ
เป๊ะๆแม่งๆตัวขันหมูว่าเฒ่าแล้ว
แมนแมนครับ
อันนี้งัว มันดีอยู่เด้ครับเล็บ
ซุ่มนี่แขวเง่าหมดครับงัว
อืม อ้าวในราคาอีกทีนึงครับ
ยี่สิบหกห้าร้อยครับ
สองหมื่นหกพันห้าร้อยนี่พี่น้อง
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานไม่ต้องมัดจำครับผม
พุ่นอ่ะ มันถ่ายดีเด้ มันถ่ายดีครับเครื่องอม เบิ่งด้านนี้น้ำเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเบิ่งมัสดุด้านครับนี่ นี่บ่เห็นตำหนิจากด้านนะนี่ไหม เห็นนะ ถือว่าคุณดูดอกดิเบิ่งไกลๆได้นี่เนาะ
ครับ หัวหูคุณสุดโตอยู่ครับ
เออเอาย่างเบิ่งย่างเบิ่ง มันขามันขาทกเด้ บ่ทกครับบ่ทกบ่ทกบ่ทกดอก อืม นั่น ขาจูงลงรถบับบับ อ้าว นี่ครับเบิ่งย่างรถบัดเนี่ย <laughs> รับรองเลยเนาะเรื่องทกถอน แม่นไปทกน้ำเพนน้องกับประกันให้คือเก่าครับว่าแตะบ่ไกล ระยะรับประกันเนาะ
ครับผม
ถ้าพี่น้องมันนี่เบอร์เจ็ดครับประเภทบ่ได้ใหญ่ปานใดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าหนังหนาดีดี
แม่นครับ
เป็นงัวไทยผสมนี่แหละเนาะ
แม่นครับใส่
น่าจะร้อยสี่สิบเห็นอยู่ดอกเนาะ
ครับชนร้อยสี่สิบนี่แหละ
<coughs> ตรวจขออภัยครับ ท้องจักเดือนครับ
ท้องสามเดือน
ท้องสามเดือนกับพ่อใด
พริกแดงครับผม
โอ้ ท้องสามเดือนกับพริกแดงเล็บคอแข้งขาสูงกับร้อยสี่สิบแต่หนังหนาดี
หนังหนาดีครับ
บั้นท้ายหนาดีแม่นี่บั้นท้ายหนา
แมนครับ
บั้นนี้เครื่องอม
ครับ
ค้นหางกับถือว่าใหญ่พอดีพอดีเนาะ
ครับ
ลำหางกับตรงอ่านี่ครับนมบ่มีติง คอขาเล็บถือว่าดีเด้อพี่น้องเด้อน้ำใจน้ำลางโอ้ตัวนี้หนังหนาครับบั้นท้ายสี่เหลี่ยมเลยเนาะ
แม่นครับ
บั้นท้ายบ่บักเด้ตัวนี้เนาะบั้นท้ายงาม
แม่น ถ่ายงามอยู่ตัวนี้
อืมเป็นว่าท้ายงาม เป็นงวดทองที่ใดก่อน
ท้องสองครับเขาก็ได้ลูกตัวหนึงนี่แหละ
ทองสอง ราคาครับ
ยี่สิบเจ็ดห้าร้อยครับ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ครับ
เบอร์ยี่สิบเจ็ดพี่น้อง นิสัยก็ถือว่า คุณดี
ครับ
บอดิน คนจับกับบอดินบอฟึดบอฟัดเนาะ
แม่นครับหู้ดี
อืมก็ถือว่าจับง่ายบายง่าย นี่ครับ คนหางโอ้ เครื่องอมเด้อพี่น้องเด้อเครื่องอมสีออกนวลๆก็ให้ลูกแดงบืดบ่อยากดอก เอาช่วงนี้ก็บดมาพอดีฝนสีตกแล้วพี่น้อง
แม่นครับ
ฝนสีตกบกบกสีโลนว่าสีห้องตีของเลยง่วนแล้วครับบาด
ครับ
<laughs> อ่ะนี่คือเบอร์ที่เจ็ดเนาะ
แม่นครับ อย่างนี้ พูด
พูดนะเบอร์แปด
เบอร์แปด
เบอร์แปดเป็นเป็นชุดเป็นลูกเด้อพี่น้องเด้อประเภทลูก พุ่นน่ะแม่ ลูกหนา
ดูนะแม่มีปีมีห้อยลำปีนิดนึงครับ
แม่ก็ให้เป็นลำปี
แต่ว่าลูกว่าเป็นอย่างนี้ล่ะพี่น้องเบิ่งเอางัวเคยเป็นลำปีมา
เออ
พี่น้องหลายคนถามว่ามันมันส่งผลต่อลูกบ่บ่มีครับ
บ่มี
บ่มีครับผม
บ่ทรงมันบ่แม่นพันธุกรรม
บ่เป็นพันธุกรรม
มันเป็นโรคซื่อ
เป็นโรคเศร้าและก็เศร้า
เป็นโรคลำปีก็เป็นเบิดบ้านเบิดเมียงนั่นแหละบ่เป็นแต่ตัวนี้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นครับ
เป็นหมดทั่วประเทศไทย
บ่ส่งผลต่อการให้ลูก
แต่ว่า ก็เป็นบ่หลายตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
น้อยๆโคมนี่เปิดร้านเลยครับนี่ราคา
เศร้าเก้าครับ
แม่ม มันซ้ำง้อท้องตัวนี้
<laughs> แม่ ไม่ลูกคนแม่
แม่ลูกพี่น้องสองหมื่นเก้า
ครับ
ผู้ใดบ่ทันนี่ก็ ว่าเสียใจไปโดนเติบนะครับเนาะลูกหน้าหนาแบบนี้
ครับ
ลูกพ่อใดนอนนี่เนาะฮู้บ่
จักครับแม่เพิ่นสงสัยเด้อนี่งัวฝูงจักท้องบ่ท้องเด้อนี่
เออแม่ก็สงสัยสีทองอีก
ครับ
สองหมื่นเก้าแม่พี่น้องนี่แม่ลูกหน้าหนานี่แม่แม่นี่ร้อยสามสิบเท่าไหร่เนาะสามแปดเนาะ
ครับ
หรือชนร้อยสี่เนาะ
สามสิบห้าบวกอยู่ดอกแม่นครับชนร้อยสี่
บ้า ชนร้อยสี่นี่แหละแม่เนาะ
ครับ
แม่เพิ่นก็เครื่องอมนมดี เป็นงัวขานี่น้อยครับ แต่ว่าลูกขาบักใหญ่
แม่นลูกลูกเก่งเก่ง
<laughs> ลูกขาใหญ่ก็ก็แม่หนังหนังกะหลายก็แม่เนาะ
ครับ
ลูกนี่สิออกแดงเนี่ยโอ้ยเพิ่นนี่ก็ให้ลูกคักลูกแน่พอดอกเนาะ เออให้ลูกเกินโตจะได้นี่งัวนี่เนาะ
บางคนกินนมแห้งๆ
เนี่ยพี่น้องว่างัวไทยให้ลูกบ่งามบ่ อย่าไปว่าเพิ่นเด้อครับนี่ให้ลูกงามคือกันเด้
แม่นครับ
เครื่องของผมนี่ละ
นี่ลูกเพิ่นก็มาดำแล้วได้เครื่องบัดนี้
พุ่นน่ะลูกก็มาดำแล้วบาน
เออ
อ๋อเข้าทานแล้วสองหมื่นเก้านี่ละ
แม่นครับ
มองคักแง่แง่งอนกับราคานี่ล่ะเนาะ
แม่นครับ
โอ้ครับมองเป็นตะซื้อครับกับแม่นราคานี่แหละครับ สองหมื่นเก้านี่
เห็นฮอดลูก
เออเห็นฮอดลูก เพื่อเผยแม่น่าจะท้อง
เออน่าจะติดท้อง
ลูกนี่น่าจะสี่เดือนเลยเนาะ
แม่นครับประมาณสี่เดือน
เบื้องจากหัวจากตัวน่าจะสี่เดือนกว่าเหรอ อืม สี่เดือนไปหาเดือนพอแล้วครับลูก พองวดถือครับบานเนี่ย <laughs> นี่เบอร์ที่แปดเนาะ
เบอร์ที่แปดครับ
ครับเบอร์ที่ได้เลยครับบัตร
เบอร์ที่เก้า
เบอร์สุดท้ายเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องเบอร์ที่เก้าเบอร์สุดท้ายด้วยครับแม่ลูกลูกแม่ลูกอย่างดีดีแต่แม่ขาว นี่ครับ ปุ่นละแม่เพิ่นหัวงุ่มๆแต่ว่าลูกโอ้ลูกแดงจึงคืงตัวนี้ อ่าลูกได้จักเดือนแล้วครับนี่
ประมาณสามเดือนสี่เดือนครับ
วางสามเดือนสี่เดือนแม่สูงหลายเป็นได
ร้อยสี่สิบห้าอยู่เด้ครับ
แม่เห็นแถวเลยสิผาเนาะ
ครับ
บัดนี้ลูกตัวใดเพิ่นนอนนี่เนาะ
ลูกที่สองครับ
ลูกตัวที่สองเอ้าบ้านในเถ่าพันแก่ไปแล้วครับ
ครับ ครับ
ง่วงเป็นทรงนี้เองเนาะ
ครับ
ราคาเด้ครับบัดนี้
เศร้าเก้าคือกันครับ
สาวเก้าโอ้พี่น้องมื้อนี้แม่งัวแม่ลูกบักไงแม่นี่แม่ ร้อยสี่สิบห้านี่สองหมื่นเก้าครับ
ครับ
ว้าวนี่ครับราคานี่ว้าวเลยได้มื้อนี้โคมนั่นก็สองหมื่นเก้าแม่นบ่
แม่นครับ
โคมนี่ก็สองหมื่นเก้าน้ำใต้น้ำล่างดี บ่มีตำหนิเด้เนาะ
บ่มีครับ
อืมอันนี้เอาจับ มันย่านกล่องบ่ย่านเสียแดง <laughs> คนไทยก็เสียแดงเด้พี่น้อง <laughs> คนไทยก็เสียแดงเอ้า มื้อนี้เบิ่งกันอยู่ เก้าเบอร์
เก้าเบอร์ครับผม
มักเบอร์ใด มัก ก็โทรมาต่อเอาโหลดเนาะ
ครับผม
แม่นี่ก็บอกขี่ได้เด้ลูกให้งามสุดโตเด้
โอนโค้งสร้างไงอยู่
อืมห้องห้องสามมันเงา
เดี๋ยว
เอาครับฝากพี่ตอนน้องเข้าสุดท้ายครับนายหนู
ครับผมอยู่บ่ไกลกับแวะเวียนเขามาเบิ่งครับผมแวะเขามาเบิ่งงัวน้ำนายหนูครับอยู่ฟาร์ม
เออเออ เนี่ยเนี่ยลูกอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับ
เนี่ยลูกอะ ลูกดีเด้อโอ้ลูกแม่นี่เนาะ
เอาไปเอากันรถนี่งัวห้ามคู่ด้วย
เนาะ
<laughs> เพราะได้มีหมู่เล่น
สองหมื่นเก้าสองคมนี่ต่อได้
ต่อได้อีกครับ
ต่อได้อีกหลายเติบเลยเนาะเพราะมันทรงหม่องเดียวกันแมันบ่
แม่นครับ แม่นครับ
ลูกงามๆทั้งสองคมเลยเนาะ
ครับ
สองหมื่นเก้ามันห่วงกินครับแม่นั่น <laughs> มันห่วงกิน มันเลยนั่นแม่นี่ค่อยบ่ได้ห่วงกินนี่
เออ
เอาพอกันชิปหนาชิปไหมเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ผมนันทัวร์ในโนฟาร์มสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ